ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จำวันแรกที่เราเดินตามความฝันของเราได้ไหมความรู้สึกในวันนั้นเราลืมเลือนไปแล้วหรือยัง ความรู้สึกที่ว่าเราเคยพยายามแค่ไหนเพื่อให้ได้ทำในสิ่งที่เราชอบ ย้อนนึกถึงวันนั้น แล้วมองว่าเราโชคดีแค่ไหนอย่าลืมว่ามีคนหลายคนอยากมีโอกาสได้ทำแบบเราอยู่ อาจมีคนที่เก่งกว่าเรา แต่อาจไม่ได้มีโอกาสเหมือนเราและเมื่อเราเป็นผู้โชคดีที่ได้โอกาสนี้มา ก็อย่าปล่อยให้โอกาสนี้ไม่มีคุณค่า แม้ความตื่นเต้นความสดใหม่ และความกระตือรือร้นในวันแรกที่เรากำลังเดินตามฝันจะลางเลือนไปตามกาลเวลา ก็จงจุดไฟในการเดินนั้นไว้เสมอแล้วทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพื่อใช้โอกาสนี้ให้คุ้มค่ามากที่สุดเท่าที่จะทำได้